สวัสดีทุกคนนะครับ อาจจะไม่ค่อยได้ยินเสียงนะครับ
ทำเป็นทำเบอร์ เอาเป็นเลิกมาแตะ ให้ยุ่งยากเยอะแยะ น้องกลัวมือเปล่า พอขี้เกียจมาแกะทำซึ้งกระทือไม่อื้อ
นันยังไม่มานะครับ
แบบทำเอาเสน่ห์มาแตะ ถอยห่างไปนิดอีกนิดนั่นแหละ อีกสักนิดอีกนิดนั่นแหละถอยห่างไปนิดอีกนิดนั่นแหละ อีกสักนิดอีกนิดนั่นแหละ ขอบคุณค่ะ ทำตาหวาน อาจ้องมองล่วงลา
สวัสดีครับผม สวัสดีทั้งคนที่ดูอยู่ทางบ้านแล้วก็คนที่ดูอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ
เอาบอกไม่แบะแบะ ชักชวนชม
สวัสดีครับ
ตกยุงตกแตะทีแรกก็ยังนั่ง แล้วเพ้อแหละ เอามือกอดมือแตะ ถอยห่างไปนิดอีกนิดนั่นแหละ อีกสักนิดอีกนิดนั่นแหละถอยห่างไปนิดอีกนิดนั่นแหละ อีกสักนิดอีกนิดนั่นแหละ ทำตาหวานช่ำอาจ้องมองล่วงลา คิดจะมันเชียวแหละ ทำมือทำไม เอาบอกไม่แบะแบะ ชักชวนชมตรง ลมยุงปอกแตะทีแรกก็ยังนั่งหาแล้วเพ้อแหละ เอามือกอดมือแตะ ถอยห่างไปนิดอีกนิดนั่นแหละ อีกสักนิดอีกนิดนั่นแหละถอยห่างไปนิดอีกนิดนั่นแหละ อีกสักนิดอีกนิดนั่นแหละ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือด้วยนะคะ น้องก็จ้องมองหาเสียไม่เห็นนานเนี้ยนึกว่าเสียไม่มา รอเสียจากแม่เจียงอะไรอาเสียขาทำไมอะไรไม่มา ทั้งคืนเห็นแต่น้ำชา น้องยาก็ไม่เคยสั่งอีตาคนนี้ละมา ที่เขาว่าชื่อชา เสียชา ดงละเสียเธอเสียเธอทั้งสามเสียเลยนะอ้อมาเรื่องนี้ น้องก็จ้องมองหาเสียไม่เห็นหน้าเนี้ยนึกว่าเสียไม่มา คนไหนมาสั่งน้องเย็นที่อาจับนมอย่างนี้ ดงทั้งเธอ เดี๋ยวแก้มซ้ายย้ายไปแก้มขวา เดินช้าหมดแล้วรู้ไหมอีตาคนนี้นี่นะ ที่ใครๆเรียกดง เสียดง ดงละเสียเธอเสียเธอทั้งสามเสียเลยนะอ้อมาเรื่องนี้ น้องก็จ้องมองหาเสียไม่เห็นหน้าเนี้ยนึกว่าเสียไม่มา อย่าเชิญแล้วก็อย่าเชิญนะเสียเช่าทุกคืนนี้ยังไม่มีเลยค่ะ แกล้งว่าก็ทำหน้าตาเธอ ไม่เคยเสียใจพึ่งพาอีตาคนนี้ก็ไม่ว่า ที่ใครๆเรียกเธอเสียเธอ ดงละเสียเธอเสียเธอทั้งสามเสียเลยนะอ้อมาเรื่องนี้
ผมกำลังไลฟ์สดอยู่ครับ
น้องๆก็จ้องมองหาเสียไม่เห็นหน้าเนี้ยนึกว่าเสียไม่มา
ชะชะ สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนเลยนะครับ
ขอหยุดเพียงแค่นี้นะครับเพื่อที่จะเตรียมงาน
มือกล้องชื่อน้องชนนะครับ
การแสดงคอนเสิร์ตของคุณนันในวันนี้ในช่วงแรกนี้ก็คงจะเป็น VTR นะครับหลังจากนั้นก็คงจะมาถึง คอนเสิร์ตที่พ่อแม่พี่น้องทุกท่านรอคอย
มันมืดนะครับ ตอนนี้นี่ จะขึ้นแล้วครับคอนเสิร์ตนะครับ โอ้ ดีครับ ดีครับ
อ้าวพี่วันสวัสดีครับ สงไฟกลัวผมเจอพี่วันแน่เลย
ตัวพี่สว่างเกินไป
โอเคครับตอนนี้มืดมืดนะครับเดี๋ยวเจอกันครับโอเคโอเค
ไลฟ์สดหรือเปล่า
ผมไลฟ์สดอยู่ครับ ตอนนี้มืดตื้อๆนะครับ มีเซอร์ไพรส์นะครับผมกับพรุ่งนี้เช้าครับ
อ๋อนอนนี่
ครับครับ
ตั้งแต่รอบแรกถึงรอบ
ก็ยังไหลอยู่เหรอครับแม่
น้องนั้นถ้าไม่รู้ ครูมา
รู้ครับทราบครับเจอกันแล้วครับ
โอ้น้ำตาไหลตั้งแต่เพลงแรกจนป่านนี้ ไปไม่ถึงไปไม่เป็น
นันกำลังจะมานะครับ
อยากมาจังเลยพี่สาว นี่น้องสาว
ตอนนี้มืดมืดทั้งห้องนะครับ สวัสดีครับแม่สิริวัล จำได้ที่คุยกันในเฟซอยู่ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ เมื่อกี้ให้ชนถือมือถือให้นะครับ ตอนนี้มืดมืดทั้งห้องนะครับจะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวติดตามชมพร้อมๆกันนะครับ
ขอถ่ายสักภาพนะคะ
ได้ครับแต่ตอนนี้มืดอยู่นะครับ
เจอครั้งแรกค่ะ
โอเคครับ ครับผม มีเซอร์ไพรส์ครับผมเดี๋ยวเราดูเซอร์ไพรส์ของแม่ๆชาวเหนือนะครับ เดี๋ยวเราดูไปด้วยกันนะครับ ตอนนี้ดูหน้าน้องชนไม่เห็นครับเพราะว่าน้องชนดำปีไปกับ สีห้องแล้วนะครับ <laughs> โอเค เราไปดูที่สว่างสว่างครับผม
กับคนที่สั่งจองพวงมาลัยไว้นะครับให้มารับ ได้ที่บริเวณหน้างานในช่วงนี้ในตอนนี้เลยนะครับ แขกท่านใดที่สั่งจองพวงมาลัยไว้นะครับให้มารับได้ที่บริเวณหน้างานนะครับขอบคุณครับ
ตอนนี้ครูวาวถือกล้องอยู่ครับผม สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ
มีคนดูเท่าไหร่
300 กว่า
ขนาดเขาเมาขนาดนี้แล้วเนี่ย
<laughs> ตอนนี้รอนันนะครับ สำหรับคนที่เข้ามาใหม่ๆนะครับ ให้ดูบรรยากาศตอนนี้นะครับผมมืดตื้อๆนะครับทุกคนมีสีผิวสีเดียวกันหมดนะครับ วันนี้แม่ๆทุกคนน่ารักมากมีทั้งแม่ๆทั้งพ่อๆนะครับ พี่ๆก็มีนะครับ น้องๆก็มีครับผม สุดยอดเลยครับ รอครับรอครับ สวัสดีนะครับตอนนี้ปิดไฟทำเซอร์ไพรส์นะครับผม
เดี๋ยวเงาเราไม่มีเดี๋ยวไงเราเงาเราหนีเราต้องอยู่ตรงนี้
ตอนนี้เงาเราหายนะครับ
เงาหายเดี๋ยวไม่เอา
ตอนนี้เงาหายทุกคนนะครับ
เข้ามาแล้ว
เงาหนีไปหมดแล้วครับ สักครู่นะครับ <laughs> ผมก็ไม่ทราบครับเขาเซอร์ไพรส์อะไรกันครับผมก็ไม่รู้เรื่องครับ ไม่เห็นครับมืด <laughs> มีคนโบกมือให้อยู่ข้างหน้านะครับผมก็บอกว่ามองไม่เห็นครับมันมืด
ช่วงนี้ พ่อแม่พี่น้องอดใจรอนะครับเราจะรับชมของดีที่เรารอคอยเราก็ต้องรอกันหน่อย นะครับก็คงอีกไม่นานนะครับ อีกไม่นานเดี๋ยวเราก็จะ มา สนุกสนานร่วมกันนะครับ กับ
ผมก็ไม่รู้จะจับตอนไหน
ศิลปินอนันต์
ตรงไหนตรงนี้เรา
นะครับใน วันนี้ที่เป็นวันดีๆวันเด็กแห่งชาตินะครับ
วันนี้วันเด็กนะครับแม่ๆก็มาเซอร์ไพรส์
ซึ่งวันนี้ทั้งเด็กๆทุกคนทั่วประเทศก็มีความสุข
เด็กชายอนันต์นะครับ
ผู้ใหญ่อย่างเราก็มีความสุขมีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะกันวันนี้
วันนี้แม่ๆเยอะมากนะครับ
ดีใจนะครับที่
ขอบคุณจริงๆขอบคุณทุกๆความอบอุ่น
พ่อแม่พี่น้องหลายคน นะครับได้แสดงออกถึงความสุขความสนุก
ที่แม่ให้มา สุดยอดมากครับน่ารักมาก
นะครับ ด้วยรอยยิ้มด้วยเสียงปรบมือด้วยท่าทางต่างๆนะครับจนแล้ว ทุกคนก็มีความสุขมีรอยยิ้มไปด้วยกันนะครับ
มืดตื้อๆมีแสงสว่างลำไรลำไรนะครับ สักครู่นะครับเดี๋ยวนันจะมาแล้วนะครับ ใช่ครับใช่ <laughs>
มันเขาน่ารัก คอเลยวันนั้นอ่ะ นี่น้องแม่อยู่ฮ่องกงนะเขาไม่ได้มาเลยให้มาแทน
ครับ <laughs>
แล้วมีส่งเด็กๆอีกไหมเดี๋ยวนี้ครูมีส่งอีกไหม็
ก สร้างเรื่อยๆครับ คือนันเขาอายุเยอะแล้วเขาถึงพร้อมแต่เด็กๆที่ผมสร้างก็คือสร้างตั้งแต่เด็กๆขึ้นไปแล้วก็ที่เหลือคือรอต่อยอดรออะไรไป <laughs>
ไม่รู้อะไรไม่เห็นมีอะไรก็เลยร้อง ยังไม่มา แล้วมีไปเดอะสตาร์อะไรอย่างงี้มีไหมส่งไหม
เมื่อก่อนเคยไปครับแม่แต่ว่าไม่ได้เข้ารอบใช่ครับเป็นนักร้องรุ่นแรกอันนั้นเป็นนักร้องรุ่นสองของผมครับ
หรอรุ่นแรกใครอ่ะ
ครับแล้วก็พวกนี้ก็เป็นเซตที่สามรุ่นแรกนี่เขาเลิกร้องเพลงไปแล้วครับคือพอเขาย้ายไปอยู่ที่อื่นปุ๊บเขาไม่ได้ต่อครับ ไม่ได้ต่อยอด
เสียดายเนาะ
ใช่ครับ
มีนันคนเดียวมั้งที่ดังอยู่เนี่ย
ก็ใช่ครับอันนั้น
หนูถ่ายรูปให้ป้ากับครู
นั่นเขาเป็นรุ่นสองครับ
ยังไม่ได้ถ่ายคู่กันเลย
อย่างพวกนี้เขาก็เป็นรุ่นสาม
อ๋อหนูถ่ายด้วยก็ได้
นั่นครับ ฮะ เหรอ
ถ่ายสามคนเลยเหรอรอเพื่อนอีกคนหนึ่ง
<laughs> แม่มาจากไหนครับ
ฮะ
มาจากไหนครับ
แม่มาจากกรุงเทพ
อ๋อ
แต่แม่มาพักอยู่ที่เชียงใหม่แต่น้องอยู่ฮ่องกงไงเขาไม่ได้มาไง
รู้สึกผิดครับผม ถือก่อนไลฟ์สดอยู่ ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ไอ้อีกภาพหนึ่งอะลูก
ฮะ ได้ได้ครับ นี่
เช็คว่า
แล้ว
ออกไปหาออกไปข้างนอกกับแม่ทีแม่จะเอาตังค์
ก็
ตอนนี้นะครับ
ค่ะครู
โทรศัพท์ยี่ห้อ Oppo ได้หล่นหายนะครับเป็น ใครเห็นบ้างครับ นะครับเจ้าของยืนอยู่ด้านข้างผมเนี่ยนะครับ สีอะไรครับ สีขาวนะครับ Oppo สีขาวนะครับ ขอความกรุณาขอก้มลงดูนิดนึงนะครับ ขอความกรุณาหน่อยครับ คือตอนนี้โทรเข้าไปมันติดแต่ไม่รู้ว่าหล่นอยู่จุดไหนของห้องนะฮะขอความกรุณา พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับช่วยกันนิดหนึ่งนะครับช่วยกันนิดหนึ่ง